อระวังลื่น สวัสดี เอฟ ซี จากยโส
จากปาติ้ว
ไทยได้อยู่บ่ค่ะ
ยโสปาติ้ว
ยโสปาติวเนาะค่ะ
ครับปาติ้ว บ้านนั่นปิยพรล่ะ
อืม ที่เอา
คงใหม่มาฝาก
เอาทั่วเก้าสั้นมาให้ครับจิงจกเรียกทรัพย์
ต้นไม้มาฝาก จิ้งจกเรียกทรัพย์ที่เอามาฝากตอนนั้นค่ะ
ตาโหว่าสิได้มานี่เขาเอามาให้อีก
บ่
เมื่อวานสิเดียวมา
มาหลายหม่องครับวันนี้มาหลายหม่อง
<laughs> บ่คะ โอ้ย ดุกดิก
นึกยิก
<laughs> ใหญ่แล้วเนาะใหญ่แล้วอ่ะดุกดิกดุกดิกเอ้ย
โพดไปไหน
เออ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 ดุกดิก
เขาคืองามเนี่ยมาเที่ยวนี่
โอ้ย พ่อพ่อพ่อ
ดุกดิกเอ้ย
เขางามครับ
อันนี้สิไป
สิแม่กลับ
สิกลับบ้านแล้วครับ
โอ้
มาไหว้ปูหมุนเนี่ยก็เลยว่ามาบ้านลุงหญิงกันนะถ้าเห็นเพิ่นมาสั่น
อื
ก็เลยสวนทางกันตัว
ม แมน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 
เพิ่นมาวังเที่ยงหันมาสั่น
มันไปจังหวัดครับ
ไปไป
มือมือเอื้อนเพิ่นก็สวงงานเหมือนบ่
ไปหลายหม่องอยู่เลยค่ะ
มื้อนี้เพิ่นไปไหว้พระ
เออมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิเดินทางแล้วค่ะ
อันนี้เพื่อนนี่ชื่อว่าหยังกัน
โด้ค่ะโด้
โดโด
โดโด
อาโดโด
อืม
มื้อนี้บ่ได้ต้นไม้มาให้แล้วลูก
อืม
อันมาแบบว่าบ่คิดว่าสิได้มานี่มื้อนี้
บ่พากัน ท่าเนาะ ฟ้าวบ่คะหรือจั่งใด
ครับ
ก็ย่านมันคำมันไก่เนาะ
อืม ค่ะ
อำเภอปะติวบ้านปิยพรพุ่นล่ะ
ค่ะค่ะ
สิบ่ได้แวะมาก็เลยบ่ได้เอามาฝากนะเห็นแต่เฮือนคือเก่า
ไม่เป็นไร
โดโด
ใกล้สิแล้วเนาะเฮียเนาะงามเนาะ
โดโด
เห็นแต่เฮือน
ใกล้แล้วค่ะ
เห็นแต่เฮือนเห็นแต่เฮือนเพิ่นกับป้านาง เห็นแต่เฮือนเพิ่นกับป้านางค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคนดูแลบ้านลุงอิงเด้อนี่เด้อ เพิ่นนะคะ
ไปเด็กกินน้ำ
สวัสดีค่ะ
ฮอดแล้วอ่านี่ค่ะบ้านมามาเห็นแต่ป้านางค่ะยามได้
ขอบคุณครับ
<laughs>
กับดุกดิก ยามได้ก็มีบุญแต่มาเห็นแต่ดุกดิกน่า
เออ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 
โดโดบ่มาทักทายเลยค่ะ
ไปครับ
ไม่เห็นตัวเห็นหลังคาก็บ้านก็ยังดี
<laughs>
ค่ะค่ะเอาซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อเด้เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ไปฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะเห็นซ้ำนี่ก็เอาเนาะ
เขามากว่าหนึ่งเขาคนงาม
อืม งวดนี้งามบ่คะทางพู้นฝนตกดีบ่คะ
มา มามากว่า กับผลดีอยู่
ตกอยู่
บ่
ตกอยู่ค่ะ
ดีคือกัน
ค่ะ
อ่า
กับพอได้สิได้กินอยู่ดิ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ค่ะ ป้านางเด้อค่ะมื้อนี้มากระทบไหล่คนดังคือกันเด้ป้านาง <laughs> เพิ่นดูแลบ้านน้องอุ๋งอิง มาบ่เจอเพิ่นก็ย่าเถอะเนาะพี่น้องเนาะมาเจอป้านางกับพ่อละพ่อใจแล้วค่ะ อ้าวสวยบ่คะตัวจริงเพิ่น สวยเด้ <laughs> สิอยากอายหยัง
โอ้ยอยากอาย
<laughs> นานผู้งามคือเก่าล่ะค่ะ มาย้ำได้กับผู้งามคือเก่า
อื
อ้าวเจอกันใหม่ค่ะเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีค่ะ
ม
ฮอดบ้านจึงสิลง
บ่
ค่ะ ฮอด
เห็นทักมาเรื่อยอยู่ได
แม่นกะทะ
จำได้เบิด
เออบัดนี้
ยังคุยกันอยู่ค่ะ
ที่แรกว่าสิแล่นลัดมาบ้านเปื่อยแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เขาบ่ได้เข้าเส้นบ้านเปื่อยพอได้บ่ได้เข้าเส้นบ้านเปื่อยลัดมานี่ซอดมาเรื่อยๆฮือฮอดไสล่ะบัดนี้
ค่ะ บ่
ถ้าเขากลับไปเส้นเก่ามันสิมันสิโค้งโพดค่ะถ้าไปนี่เขาแล่นกลับเข้าเมืองแม่นบ่
แม่นค่ะ
ออกไปทางกุดโง้งมันกลับเลยนะถ้างั้นเฮาเข้าในเมืองรถมันจะติดค่ะก็เลยว่าเอ้า
ค่ะ
ผู้ขับรถเพิ่นก็เลยชวนมาเส้นนี้แหละมันจะใกล้ว่าซั่นทะลุผ่านบ้านอุ้งอิงไปนี่ว่าซั่น
บ่ <chuckles>
ห่าได้พ้ออุ้งอิงเพิ่นว่าก็เลยพากันมาค่ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้สิได้กลับเด้อค่ะเพราะมันสิค่ำ
ค่ะ ขอบคุณมากที่แวะมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย่างดี ๆ เด้อค่ะ อัน มันสิ อัน
บ๊ายบาย
มันสิลื่นน่ะค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ
จ้า
จ้า ๆ แม่นค่ะเลี้ย
เลี้ยวขวาเข้าเมืองเนาะ
แม่นค่ะ
จ้าจ้า
เอฟ ซี อีหล่าน้อยนะคะ จากอำเภอป่าติ้ว ยโส เห็นเพิ่นไลฟ์สดว่าไปวัดหลวงปู่หมุน พอดีเพิ่นก็ไปไหว้พระแถวนั้น เพิ่นนึกว่าสิเจอนะคะ นึกว่าสิทันอุ๋งอิ๋งนะคะ เนี่ยก็บ่ทันก็บ่เป็นหยังก็แวะมาบ้าน พอดีต้องเดินทางไปป่าติ้วก็ไกลนะคะ ไกลอยู่ ก็ใช้เวลาอยู่ค่ะ ก็เลย เดี๋ยวเที่ยวหน้าเพิ่นก็สิมาแวะใหม่ค่ะ เอฟ ซี คนนี้ป้านางจำได้อยู่ค่ะ จำเพิ่นได้อยู่นะคะ เอฟ ซี ล่ะ มาตลอดค่ะ รู้อยู่ไสก็มานะคะ ทุกคน คนที่เอา อ่า อะไรนะ โชคเก้าชั้นกับ อะไรนะ โชคเก้าชั้นกับจิ้งจกนำโชค ต้นไม้ ไม้มงคลเนี่ยเอามาฝากนะคะ ที่เอามาไว้ให้นะคะ ที่ใจแอนเบาโทนมันลงคลิปนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นผู้นี้แหละค่ะจำได้ ทักมาประจำนะคะ เห็นบ่คะ เอฟ ซี ฮักแพง ฮักแพงอีหลาส่ำใดค่ะ มากี่ครั้งกี่รอบถ้าผ่าน ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางนี้ เพิ่นก็สิแวะค่ะ ป้านาง ป้านางจำได้เด้อค่ะ จำเพิ่นได้ค่ะ เอฟ ซี มีมาทุกวัน แล้วมี มีทั้งคนที่ผ่านมาแต่ไม่กล้าแวะแบบอายก็มีค่ะ มีหลายค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง บางคนอายบางคนเขิน ได้แค่ถ่ายรูป จอดถ่ายรูปนี่ สำหรับรถที่จอดถ่ายรูปเนี่ยน่ามื้อหนึ่งน่าสิเป็น เกือบพอสิบคันนะคะ คันใดขี่ผ่านบ้านอีหล่านี่ก็สิแบบ ชะลอทุกคันนะคะชะลออ๋อนี่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ่ นี่บ่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอิหยังจั่งซี้นะคะ บางคันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผ่านไป ผ่านไปได้ระยะส่ำหนึ่งเพิ่นก็จอดถ่ายนะคะ ก็ เป็นภาพที่น่ารักอยู่ค่ะแบบเพิ่น เห็นคนหลายมาเพิ่นนึกว่ามีคนหลายแบบบ่บ่กล้าเข้ามาจั่งซี้นะคะ รถ เอ่อ ที่มอเตอร์ไซค์ผู้ปกครอง พ่อแม่พาลูกขี่ผ่านจั่งซี้นะคะ นี่ไงบ้านพี่อุ๋งอิ๋ง อิหยังจั่งซี้น่ะป้านางได้ยินได้เห็นประจำเลยค่ะภาพนี้ ภาพที่เด็กน้อย ทักว่านี่ไงบ้านพี่อุ๋งอิ๋งนี่เด้บ้านพี่อุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะคะ จะชะลอจอดดู บ้านอีหล่าเรานะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางด้วยนะคะ ฝากช่อง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งช่องหนึ่งแล้วก็ น้องโพนนะคะแม่น้อย ของบ่าวโทน บุญแอลแล้วแต่เซตทีมหลังบ้านสามสี่ ทีมสามสี่คนเนี่ยค่ะสามสี่ช่องนี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำด้วยค่ะ เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้จะส่ำนี้ก่อนค่ะเพราะว่า ฝนก็ ตกตกหยุดหยุดบ่ทนเก็บผ้าแล่นเข้าแล่นออกค่ะ เมื่อกี้ บักดุกดิก เห่าทักทาย เอฟ ซี อื้อหือ เสียง คักหลายเสียงเพิ่น เสียงคักน้อยๆตัวน้อยๆนี่ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว อีหล่ากลับจาก ไปไหว้หลวงปู่หมุนกลับจาก ไปธุระกลับมากะ เดี๋ยวป้านางสิลงคลิปให้เบิ่งอีกนะคะ ช่วงค่ำๆมื้อนี้พักผ่อนวันหยุด มื้ออื่นก็ไปสู้ต่อค่ะให้กำลังใจลูกสาวแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ฮักแพงอีหล่าให้ดนๆ นะคะ เด็กน้อยตัวน้อยๆคนหนึ่ง ต้องเจออิหยังอีกเยอะนะคะ ให้กำลังใจลูกหลานเด้อค่ะเด้อ ช่วยกันให้กำลังใจเธอค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ